ลำดับต่อไป ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน มองไปที่พระปฏิมาที่อยู่เบื้องหน้าของเราคือพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ เราจะได้สวดสาธยาย ถวายเสียงเป็นพุทธบูชา ด้วยการสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ ก็ขอให้ทุกท่านสำรวมกายวาจาใจให้เป็นหนึ่ง ตามระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราได้มาบูชาสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในค่ำคืนวันนี้ เพราะพระรัตนตรัยเป็นทั้งที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจเปล่งเสียงถวายเสียงเป็นพุทธบูชาด้วยการสาธยายสวดพระพุทธคุณอิติปิโสเป็นจำนวนหนึ่งร้อยแปดจบ โดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิสังฆังสรณัง คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิอิติปิโส ภะคะวะ อะระหั สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธา
เทว
มโนสานังพุทโธ ภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง โสภะคะวะ ติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม รติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุ คโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาร ทาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติโส
ปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
พุทโธ
วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาร
ติสัทธาเทวมนุส นังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโส
ภะคะวา อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ วิชาจรณะสัม
ปันโนสุขโตโล คืออนุตตโร ปุริสธรรม
สารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวาติภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เราได้สวด สาธยายถวายเสียงเป็นพุทธบูชา สรรเสริญคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะประมวลจำนวนหนึ่งร้อยแปดจบ ต่อไปก็จะได้สวดพระ